อัปเดตพยากรณ์อากาศวันนี้ 17 กรกฎาคม 2565 พร้อมอัปเดตพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักและลุ้นจังหวัดมีฝนในวันนี้ค่ะไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับวันนี้ 17 กรกฎาคม 65 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับลมใต้พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมาดูพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักที่กรมอุตุนิยมวิทยาให้ไว้ในวันนี้นะคะ 17 กรกฎาคม 65 มีจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีระนองพังงาจันทบุรีตราดชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะระวังในส่วนของฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับจังหวัดมีลุ้นฝนดังต่อไปนี้ค่ะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลก เพชรบูรณ์และพิจิตรภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีและสุพรรณบุรีกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่เน้นในช่วงบ่ายช่วงค่ำนะคะภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งเน้นโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลาภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นระนองพังงาและภูเก็ตค่ะช่วงนี้ก็จะฝนลดลงบ้างบางแห่งบางพื้นที่นะคะมีฝนประปรายเดี๋ยวเช็คเรดาร์ฝนให้อีกทีฝนจะกลับมาอีกหนึ่งครั้งในช่วงวันที่ 20 กรกฎาคม 65 เป็นต้นไปแล้วอัปเดตข่าวสารเรื่องพยากรณ์ให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบคลิปนี้กีลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย